ไม่เจ้าได้บ่
ได้สตัว อันตันกันเบิด
ที่ซื้อบ่ได้เลยติ
ที่เบิดเดือน ครับ นี่มันบ่โอ้แม่น
บ่แม่น
เลขชุดว่างหันบอกที่เราเอาให้ เขียนเขียนมันก็
เลขชุดหนึ่งบ่ได้อยู่เทิงรถ
ชุดที่แล้ว
อีกชุดหนึ่งมึง
เลขตัวพ่องวดนี่พ่อ
เอาไปได้พ่อ เลขได้ยินเขาว่า คักแน่แท้พ่อของพ่อน่ะ
เออสัมผัสเราเนี่ย
ว่างหัน ว่างหันคักว่าหัน
โอ้ยได้ยินแนวทาง
ครับคักแน่ก็ดีเนาะพ่อเนาะโอ้
<laughs>
ของคุณพ่อนี่เขา แปดสาม
แต่พ่อเดี๋ยวมันเน้นแปดศูนย์กับแปดหนึ่งให้เนาะ
อ่า
เออ
อืมเขาคักคัก
แต่ว่าตัวเน้นแปดศูนย์กับแปดหนึ่งแต่ว่าเขาแปดสามตัวรองตัวบ่เน้นเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ เออ เออ
โอ้ยได้ยินข่าวดีข่าวดังหลังว่ามา
ครับผม
เอาแนวทางน้ำพอเพชร
โอ้
ได้หลายปานใดพ่อของหนึ่ง
บ่ซื้อ
บ่ซื้ออ๋อคุณพ่อบ่ซื้อเนาะนี่ล่ะบ่ซื้อเลขเข้า
เออ บ่ซื้อเลขเออ
พ่อว่าชื่อแต่ว่าพ่อเป็นผู้ให้เลขเนาะ
ครับผม
เออแต่ผู้ให้เลข
เป็นผู้ให้เลขให้แนวทางจ้ะเป็นผู้ให้แนวทาง
เป็นผู้ให้
ให้ผู้ท่าน
เอาไป งวดนี้เป็นไดพ่อได้ คำนวณกันได้ตัวใดเด็ดๆเด้อพ่อ
นี่ละเอาคำนวณเอาคือเก่า
คำนวณคือเก่าบ่พ่อ
เออ
งวดนี้ งวดประจำวันที่
หนึ่ง
หนึ่งกันยายนเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่ะงวดประจำที่หนึ่งกันยายนคุณพ่อจะ
วันศุกร์ วันศุกร์ วันเสาร์เนาะวันเสาร์วันเสาร์
ครับผม
อันนี้วันเสาร์
เลข
เออ
เลขวันเสาร์วันที่หนึ่งจ้ะ
เลขวันเสาร์ วันที่หนึ่ง
วันเสาร์
งวดนี้ออกวัน
เอ้ย
วันที่หนึ่งกันยา
งวดนี้ออกวันพฤหัสบ่พ่อ
ฮะ
งวดงวดมันงวดหน้าออกพันของพันพฤหัสเนาะ พอคำนวณไว้แล้วบ่นี่
คำนวณแล้ว
ใส่พ่อตัวเด่นตัวนั้นนะผมจดเอาก็ได้ อืม
นี่เด้อ ตัวนี้ คือละคือไรตา ว้ายกับ นี่ นี่ละสองตัว
อ๋อ
ตัวนั้นกับ
นี่สองเก้านี่บ่พ่อ
เดี๋ยว เออ
สองเก้าตัวหนึ่งบ่
เออสองเก้าตัว
อ๋อ
อ๋อสองเก้าตัวหนึ่งเนาะ
หนึ่ง เออ
ตัวตัวเด่นนี่สองเก่าเนาะพอเนาะเดี๋ยวจะ
เออ
กับยังอีกพ่อ
เขียน
ก็เป็น ห้าห้า
ตัวเด่นสองเก้า
เจ็ดห้า
ห้าห้า
กับห้าห้า
ห้าห้า
อันนี้บนเป็นบนทั้งบนล่างบ่พ่อหรือจังได
เออ เออทั้งบนล่าง
บนล่างเนาะพ่อเนาะ
ตัวใดอีกพ่อ
ก็เป็นแปดเก้าว่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าอ่าเด่นแปดเก้า
เออ
สองเก้าแปดเก้ากับห้าห้า
ตัวใดอีกพ่อ
ตัวเด่น
สุดได้ละเลขนี่ กูก็ลืม ลายใส่
อันละก็ได้
ยายยายยายใส่ ตัวเด่นลืม
เอา
เอาใส่ปากกาอยู่ใส่ละ
ตัวเด่นปากกาบอกเอาปากกาแดงบ่
เอาปากกาแดงมา
ปากกาแม่จีให้เรา
นี่ดิ
เออ
เนี่ยเออปากกาแม่จีให้เราเนี่ยยุ่นเหนียวใส่ปากกา เด่นน่ะเลยขอ
เป็นยังไงยาย
ตัวเด่น
เออ
หนึ่งห้าแปด
หนึ่ง
พ่อโอ้อันเอาไปแล้วก็มีเห็นบ่
ห้า
เลขสามตัวเนาะพ่อ
ห้าแปด ตัวหนึ่งได้บัดนี้
เลขสามตัว
สี่เจ็ดแปด เอาจดน้ำพอแล้วอะนะ
เออ
พ่อจะจดให้ใหม่อีกจ้ะจดเอา
อืม ครับผม
เอ้า
จด จดตัว
เลขสามตัว
จ้ะจดตัวเลขน้ำพอแล้ว
อืม
เขามาหอดก่อนก็เลยจดตัวเลขไว้ก่อน
ครับ
อ๋อ
ครับผม
จ้ะก็เลยจดรายละเอียดไว้อะนะ
อ่ะสองพ่อให้เลขสามตัว หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดบ่พ่อ
กับสี่เจ็ดแปด
เนี่ย
นะครับผม
นี่
กับสี่เจ็ดแปด
เออ
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
วันนี้คุณพ่อวิ่งตัวไหนครับผม
นี่ละตัววิ่ง ตัววิ่งกับตัวเด่นพร้อมกัน
อืม
วิ่ง
เออทั้งวิ่งทั้งเด่น
ถึงวิ่งถึงเรียน
เออ
พ่อคือจกให้ผมเป็นตัวคือบ่เป็นล็อกรถ
ฮะ
คือจกให้เป็นตัวจังซี่
นั่นก็ตัวไทยตัวล็อก
นั่นละหมดหมดทั้งล็อกนั่นล่ะ
มันทั้งล็อก
ทั้งล็อกเลยแล้วในชุดน่ะ
โอ้
เนี่ยนั่นละอันนี้
จดเอาหมดเลย
อันนี้ว่าเอาตัวเด่นไว้ให้ก็เลยเอา
โอ้ลักหากับลักเจ็ดสิตัว
เออ
อ๋อ
อืม
อันอัน
ตัวเด่นเพิ่นหาหากับหาเก้า
ตัวเด่น
เออแม่นบ่พ่อ
เก้าแปดตัว
บ่เก้าแปดมันหลักหลักแปดหลักเก้าพี่เก้าแปด
เด่นอ่าตัวเด่น
หลักแปดนี่จะพ่อมันมีแปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้า
คุณพ่อคัดตัวเด่นมาให้
พ่อให้แปดเก้าตัวเดียวนี่
เออแปดเก้ากับ สองเก้านี่
เออแปดเก้ากับสองเก้า
กับห้านั่น
กับห้าห้าเออเออเออเข้าใจละ
ตัวเดียวกันตัว
จ้าตัวเดียวกันตัว
อืม
เออ
เดียวกัน แต่ชุดเดียวกันอันนี้จดเอาน้ำเราแล้ว
เออ เออ
อืมอืม
อันนี้คือจดเอาแล้วนะ
ให้ให้ตัวอื่นก็สิว่าผู้นั้นเจ้าคือให้ตัวนั้น
อืมอืม
ถ้าออกมากับว่าเป็นเจ้าเดียวกัน
เออบอกว่า
ครับผม
เจ้านี่ได้
เออ ออกมาคือว่าคือว่าถือกน้ำกัน
เออ เออ
ก็เดี๋ยวเอ้าไปเอาไป
โอ้พ่อเฮ็ดเป็นล็อก
สิว่าเอ้า
ไปเอาเลขของเดียวกัน
ไว้แล้ว
คือบ่คือกัน
อยู่ติ
ครับผม
สิว่า
จ้ะ
อืมห้าห้ากับห้าเก้า
อ่ะคุณพ่อจับคู่ให้
กับสองเก้า
อ่าบัดนี้นี่ได้จับคู่ให้แล้ว
อ่ะครับผมมาเบิ่งในนี่ใน ล็อกใหญ่ๆพี่น้องชม
เออ
ล็อกใหญ่ๆเดี๋ยวดึงภาพขึ้นมาให้ดู
เป็นล็อกละสี่ตัว อืม
ล็อกเลยที่ตัว
อืมเขาบอกคุณล็อกมันหลายตัวเนาะพ่อเนาะแต่ว่าอาศัยพ่อจับให้นี่แล้ว
เออล็อกเนาะ
เลือกให้นี่แล้ว
นั่นละตัวเรียกให้
เออ มีสองเก้าห้าห้าแปด
แม่น
เออ
ล็อก
เก้า
จ้ะล็อกมันก็หลายโตธรรมดาล่ะเนาะ
อืม
เออ
สุดสุดละสี่โตค่ะ
อืม
หลักศูนย์ก็มีอยู่สี่สี่คู่
เออเออ แต่ว่าเลขคันเอาเป็นล็อกก็บ่หลายตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้วก็เป็นล็อกบ่หลาย
จ้ะ
อืม
ตัว สี่ตัวสั่น
อืม
มันยาง
อันนั้นเป็นล็อก
สี่ตัว
จ้ะมันยางละสี่โต
เฮาจับล็อกมันบ่ถูกนะจับล็อกบ่บ่เป็น
อันนี้คือคือล็อกไว้
คันลักห้านี่มันมีห้าห้าศูนย์ห้าสอง
เออ
ห้าห้าห้าเก้า
เท่านั้น
อันนี้จะเป็นหลักสุดเต็ม
เออ
หลักสุดเต็มไว้ก่อนเนาะเดี๋ยว
อืม
แต่เท่านี้
ค่อยตัดอีกทีนึง
อืม ห้าศูนย์นี่พ่อบ่ให้เห็นบ่ห้าศูนย์ห้าสองนี่
เออ
หลักสุดเต็ม
ฮะ
อันนี้ชุดเต็ม
ให้ตัว ให้หมดนี่ล่ะ
ฮะ
ไงอยู่ในล็อก
ให้อยู่ในล็อกนี่
เต็มสุดเต็ม
ในล็อกครับผม
บ่
บ่บ่เด่นให้นะ
มันก็มีห้าศูนย์ห้าสอง ห้าห้าห้าเก้าตัว
เออ
แต่
เป็นชุดเต็ม
แต่คุณพ่อคือเด่นคัดออกมาเด่นให้ตัวเด่นนี่มี
คัดเด่นให้หารเด่น
ห้าห้ากับห้าเก้า
สองเก้า
เออ
หารอันนั้นคือ
อยู่ในนี้แม่น
โอ้
สองเก้าแปดเก้าห้าห้า
หมดนี่ซุมยาวเอาไปเอาไป
ครูเด่นแต่ว่า
นะ
หมดเลย
อยู่ในหันก็คัดลงละคัดหมด
ครับผม
ว่าค่าดอกให้ก็ได้เท่านี้
ครับผม
กับปัน กับ ลาตากันยังบ่เห็น
กับ
เอาคุณคุณ
เก้าแปดเก้า
นี่ก็เท่านี้
พ่อคุณพ่อวิ่งวิ่งตัวไหนวิ่งวิ่งตัวเดียวพ่อ
เนี่ยตัววิ่งฉันวิ่งตัวเดียว วิ่งหา มันจะอยู่บนนอก
วิ่งหา
จ้าแนวทางของพ่อเพชรค่ะ
วิ่ง
ก็ถือวงกลมใบสีแดง
อ่ะ
วิ่งตัวเดียวนี่
วิ่งบนล่างนะพ่อเนาะ
เออ
เต็มค่ะ
วิ่ง
ชุดก็บ่หลายโตค่ะชุดละสี่ชุดละสี่คู่ค่ะ
บนล่าง นะครับผม
ชุดก้อนก็วิ่งหาวันนี้ก็วิ่งหามันมา
วิ่งหาเนาะพ่อเนาะ
เออ มันจะมาบ่ล่ะ
เดี๋ยวผมดี
ทางของ คือแนวทาง
หาเม็ดเดียวเข็ดแขนได้พี่น้องชม
อืมอืม
เพราะว่าในนี้มันก็มีหาหามี
เดี๋ยวจะจดเอาห้าศูนย์ห้าสอง
เออ
เพิ่มให้ เอฟ ซี เนาะ
อืม ห้าห้าห้าเก้า
กลับก่อนนะคะ
ครับผม
ครับผมครับผม
จ้า
แล้วเราบ่ใช่
แล้วแล้วเอาต้นนั้นละอันเปิดตอนนั้นพร้อมเพิ่นอยู่เสื้อนั้นซื้อ
มันเด็กสี่ตัวหนึ่ง
ครับผม อ่ะ
เอาสี่เอา
คุณพ่อให้จังสี่เนาะอ่ะ
อืม
ผมทีละวัน ออกมาแล้วโอ้ มันจับบ่เป็นจังว่าจับสองตัวนี่มันชี้บ่ถึกจักเที่ย
ครับผม อ่ะคุณพ่อเอาตัวเน้นให้
กันให้
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันพี่น้องชม อ่ะบนล่างวิ่งห้า นะครับผมคุณพ่อเด่นให้ สองเก้าแปดเก้าห้าห้าห้าศูนย์ตัวเลขสามตัวกันหนึ่งห้าแปด สี่เจ็ดแปด
ผมจดเอาเบิดเลย
นะครับผมเอาให้
เบิ่งนี่ก็ได้ครับ เอฟ ซี พอมันวิ่งหาเนาะ วิ่งหาก็มีห้าศูนย์ห้าสองห้าห้าห้าเก้า หลักสองก็มีสองเก้า
กับท่านผู้ชมอ่ะแคปหน้าจอไว้
แปดเก้าเนาะครับเนาะ ห้าห้าอยู่พี่ดาว
วันนี้เลขของพ่อมันมีติด มีหนึ่ง มีห้ามีสี่ มีหกมีเจ็ดมีแปด เอามันเป็นลูกล็อกไปนะพ่อเนาะ
อืม
ล็อกละสี่ตัวแต่ว่าพ่อจกออกมาคัดออกมา เหลือซ้ำนี่ท่านผู้ชม อ่าเหลือสองเก้าตัวเน้นที่สุดคือสองเก้าแปดเก้า
เรียกบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ห้าห้าห้าศูนย์
อืม
ครับผม
ถ้าเลขสามตัวบนให้ซ้อยเล่นหรือตัดเล่นหกประตู
บนล่าง เออ
อ่านะครับผมหนึ่งห้าแปด สี่เจ็ดแปดนะครับผม อ่ะเบื้องหลังก็เลขบ่หลายคู่เนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
เลขบ่หลายคู่แต่ว่า เอฟ ซี จับพิจารณาเอานะพี่น้องชมเนาะ
จับเอา
ครับผม อ่ะนี่ก็ คุณพ่อซึ่งงวดที่แล้วคุณพ่อเขาสามแปดนาะครับพี่น้องเนาะ
แปดสาม
เออแปดสามตรงๆแปดสามตรงๆงวดนี้มาตามต่อให้รับพี่น้องชม พ่อเพชรนะพี่น้องพ่อเพชร อ่าถึงเพิ่นกะ เฮ็ดต่องวดกันอย่างบ่ อ่ามีกักนะผู้ชมเนาะให้ไปกัน อ่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆที่แบ่งปันนะครับเนาะแบ่งปันแนวทางให้ที่กันงวดนี้ อ่ะเอาไปจัดหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะติดสองเก้าแปดเก้าห้าห้าห้าศูนย์ อ่ะห้าสองนะครับพี่น้อง อ่ะมีในหันในล็อกกะเบิดอยู่ในหันนะพี่น้องชม อ่ะเดี๋ยวอาจจะเอา ในล็อกขึ้นมาให้เบิ่งอีกรอบนึง เพื่อ เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอไว้ อ่ะแคปหน้าจอไว้ไปเบิ่งกันนะครับผม
เด็กพอเพชรเด้อครับเด้อนี่
นี่ครับเด็กในล็อก ถึงมันจะตัวน้อยนิดนึงกะ แคปเอาไปแล้วก็ไปดึงภาพเอาพี่น้อง
มาเดียตัวนี้บ่ได้มันก็ลืมไป
นี่ครับผม
โทษโทษเมื่อกี้
เอาปากกาเอาธรรมดากับตัวน้อย
<coughs> มันตัวน้อยปากกาธรรมดา
ครับ บ่เป็นหยัง พวกผมก็ลอกเอาไม้กับตัวใหญ่แล้วล่ะ
อืม
เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี เด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ
อ่ะ เอฟซีแคปหน้าจอไว้อ้าวส่วน
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ
ส่วนตัวใต้นี่ก็คือคุณพ่อคัดออกมาเรียบร้อย
ครับ
จกออกมาจากในล็อกทั้งหมดอันนี้พี่น้องผู้ชม
สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้า
อ่าตัวเน้นนะครับผมเด่นตัวเด่น นะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม ครับขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่อเพชรกันนะครับผม
รอบสองเหรอ
ครับผม <laughs> อ่ะเอาไปปังๆกันนะพี่น้องชมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
คลิปหน้าก็มาอีก
ครับผม มีของสุดท้ายอยู่บ่พ่อ
มันก็คือเก่านั่นล่ะมาก็คือเก่าคือเฮา
อ่ะ กระตุกเก้าเนาะพ่อเนาะคงสุดท้ายกระตุกเก้า
ก็ก็เออก็ตัวเก่า เพราะเฮาบ่ฝันจักเที่ยนี่
ครับผม อ่ะเอาพี่น้องตามนี้แล้วพี่น้องเด้อ อ่ะเอาไว้
โค้งสุดท้ายแล้วมาหมันง่วงมันม่วนฟันว่าได้ยันรถมันบ่เข้าเนาะ
เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
เออนั่นแหละ